สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับบ่าวเก่งครับผม กลับมานี่คือเก่าครับผม มาแบ่งไก่ต่อครับผม ลูกนำชัยครับ ตัวที่ 4 ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 4 ครับ ที่ให้เบิ่งนี่แหละ ตัวที่ 4 ครับ ที่สิเปิดแบ่งครับผม ชุดใหม่ครับ งามๆ ครับผม ดอกฝ้ายงามครับ กำลังคึกครับผม ตัวนี้เป็นลูกนำชัยครับผม เบิ่งทรงครับผม เป็นไก่ใหม่นะครับผมตัวนี้ บ่แม่นไก่มีเชลยครับผม เป็นไก่ใหม่ เป็นไก่ชุดใหม่ครับผม ฝึกขึ้นคอน ฝึกเรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 3 ก็ได้เจ้าของใหม่ไปแล้วครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นตัวที่ 4 ของชุดใหม่ครับ ชุดนี้ก็เหลือบ่หลายตัวผม ชุดนี้ก็เหลือประมาณสี่ตัวครับผม ตัวนี้ ชุดนี้เหลือประมาณสี่ตัวครับ ก็ไผได้ไปก็บ่ผิดหวังครับผม ชุดนี้เป็นชุดที่น่าเล่นอีกชุดครับ เอาขึ้นคอนบ่มีตัวใดขี้ร้ายครับผม ตัวเดียวขึ้นคอนนี่บ่มีตัวใดขี้ร้ายครับ มีแต่เด็ดๆ ครับผม บ่เอาไก่ขี้ร้ายมาอันนี้ครับผม เอาลูกนำชัยก็บ่มีตัวขี้ร้ายครับผม ที่ว่าส่งไป ที่ว่าถ่ายเบิ่งแต่ละตัวก็มีแต่ตัวเด็ดๆ ครับผม ก็คือเก่าครับ คันก่อนสิโอนเงินโอนหยังนี่ ผมก็ถ่ายวิดีโอส่งให้เบิ่งก่อนครับผม ส่งรายละเอียดให้เบิ่งก่อน พอใจค่อยว่ากันครับผม บ่มัก บ่ทันได้พอใจก็อย่าฟ้าวซื้อครับผม ก็บ่ต้องโอนเงิน บ่ต้องฟ้าวซื้อครับผม ก่อนสิตกลงกันโอนเงินโอนหยังก็สิส่งคลิปวิดีโอไก่ให้เบิ่งก่อนส่งครับผม ว่าเป็นจั่งใด ก็แบบนี้แหละครับ ที่ว่าสิแบ่งตัวนี้ก็แบบในคลิปนี่แหละ ถ่ายลงตัวใดก็แบ่งตัวนั้นครับผม มักค่อยว่ากันครับ ลูกนำชัยครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ 4 ครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวสิทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับผม ทิ้งเบอร์โทร ไลน์ไอดีไว้ให้ครับผม ท่านสนใจก็สอบถาม แอดไลน์แอดหยังมาได้ครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเปิดแบ่งไปทีละโตไปก่อนครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาครับผม ตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่ตัวครับผม ชุดนี้เหลือประมาณสี่ตัวครับ สี่ตัวครับผม โอเคครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ